ใครๆก็ออกแบบโปสเตอร์เองได้ง่ายๆใน Canva สวยและทำเองได้โดยไม่ต้องมีพื้นฐานในการออกแบบ หรือนักออกแบบสมัยนี้นะคะ เขาก็จะใช้ Canva ในการวาดรูป หรือในการออกแบบงานกราฟิกต่างๆ เวลาจะสั่งพิมพ์งานหลายคนอาจจะกังวล ว่าสีออกมาจะเพี้ยนไหม หรือว่าสีจะตรงตามไฟล์หรือเปล่า มาทางนี้ได้เลย สามารถส่งไฟล์ที่เซฟจาก Canva มาให้เราปริ้นได้เลย สีตรงตามไฟล์ และเราแอบบอกว่าเราสามารถปริ้นสีพิเศษได้ โดยเฉพาะสีแดง สีส้ม สีชมพู สีสดจริงไม่มีตุ่น อยากให้สีออกมาเป๊ะ เซฟไฟล์ง่ายๆได้เลย เพียงแค่เลือกดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF สำหรับพิมพ์ จะเซฟมาเป็นค่าสี RGB หรือ CMYK ก็ได้หมดเลยค่ะ LINEPrint พิมพ์ได้รับจบในที่เดียว สามารถปริ้นงานได้หลากหลายขนาดเลย และมีกระดาษให้เลือกหลากหลายชนิด เราเลือกใช้กระดาษเกรดอย่างดี ด้วยเครื่องพิมพ์คุณภาพสูง เพราะเราใส่ใจทุกงานออกแบบของคุณ สั่งพิมพ์งานได้ง่ายๆ ผ่านบ้านเขียวแอด ID ที่หน้าคลิปด้านล่างได้เลย แอดมินตอบไวงานไวสีเป๊ะปริ้นโปสเตอร์ปังต้องที่ LINEPrint เท่านั้นนะคะ สามารถมาใช้บริการทั้ง 5 สาขานี้ได้เลยนะคะ เดินทางสะดวกมากๆ ด้วย BTS และ MRT ค่ะ